รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์เบญญารัญเป็นพิพิธภัณฑ์ที่อนุรักษ์ของเก่าของสะสมของระลึกความหลังความสุขและความทรงจำในอดีตที่ได้ถูกนำมารวบรวมและจะแสดงให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้ย้อนวันวานกลับไปชื่นชมของเก่าของโบราณอันทรงคุณค่าที่หาดูยากยิ่งในปัจจุบันค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับขวัญในรายการ แอท Andaman ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์เบญญารัญนะคะ แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัด phangnga ค่ะ บอกเลยว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบของเก่าของสะสม หรือเป็นนักอนุรักษ์ของเก่าตัวพ่อตัวแม่แล้วแล้วก็พลาดรายการวันนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าที่พิพิธภัณฑ์เบญญารัญแห่งนี้นะคะ ได้รวบรวมของรักของหวงและความทรงจำแห่งความสุขในวันวานที่หลายคนยังคงคิดถึงเอาไว้นะคะนำมาเก็บรวบรวมไว้ที่นี่ค่ะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ ค่ะตั้งแต่พิธีสำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะรวมไปถึงด้านหลังเนี่ยนะคะจะเป็นในส่วนของเงินคดด้วงนะคะแล้วก็จะมีเงินตะกุลต่างๆนะคะรวมไปถึงปี้กระเบื้องนะคะซึ่งใช้ในตอนต้นของรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สามนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะนี่คือปี้กระเบื้องนะคะใช้ในตอนต้นของรัตนโกสินทร์นั่นเองนะคะสมัยรัชกาลที่สามนั่นเองค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นเครื่องใช้แทนเงินในบ่อนพนันของประเทศจีนนะคะหรือว่าคล้ายๆกับการใช้ชิปในคาสิโนปัจจุบันนั่นเองค่ะจะเห็นว่ามี ปี้กระเบื้องนี้นะคะก็จะมีรูปภาพและก็สีต่างๆมากกว่า ห้าพัน แบบด้วยค่ะ มุมนี้เป็นเหรียญกระสาบรัชกาลที่เก้านะคะมีหลายแบบมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะบริเวณตรงนี้นะคะเป็นการจำลองโต๊ะอาหารเอาไว้นั่นเองค่ะอย่างที่เห็นไม้บนโต๊ะนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะอาหารที่ทำมาจากไม้ตะเคียนทองนะคะเป็นไม้แผ่นเดียวกันทั้งโต๊ะนี้เลยนะคะก็จะเป็นการจำลองอาหารพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองในอดีตเอาไว้นั่นเองค่ะจะมีหลากหลายนะคะมีทั้งข้าวมีทั้งแกงรวมไปถึงขนมหวานแล้วก็ผลไม้ด้วยค่ะ
ห้องนี้เป็นการจำลองห้องรับประทานอาหารพื้นเมือง phangnga ค่ะที่บอกเล่าวัฒนธรรมการกินมีความเป็นอัตลักษณ์ส่วนตัวที่โดดเด่นของแต่ละจังหวัด ที่นี่ได้จำลองอาหารเมนูพื้นเมืองของจังหวัด phangnga และภูเก็ตเพื่อรำลึกเอกลักษณ์อาหารท้องถิ่นไว้ให้ลูกหลานได้กินตามรอยบรรพชนค่ะ
อาหารบนโต๊ะนะคะหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะมีทั้งนี้ค่ะด้านหน้าขวัญค่ะเป็นขนมหวานกล้วยบวชชีนะคะลอดช่องนะคะแล้วก็แกงบวชนะคะอาหารคาวก็จะมีในส่วนของแกงส้มหรือว่าแกงเหลืองนะคะแกงไตปลาผัดผักแล้วก็ต้มยำกุ้งด้วยค่ะ
ภายในพิพิธภัณฑ์เบญญารัญได้รวบรวมทั้งความรู้ประวัติความเป็นมาของเก่าแต่ละชิ้นตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันสำหรับนักท่องเที่ยวหรือประชาชนที่สนใจเกี่ยวกับของเก่าของโบราณหรือต้องการย้อนอดีตเพื่อกลับไปสัมผัสบรรยากาศเดิมๆมุมร้านโกปีหรือว่ามุมกาแฟโบราณภายในพิพิธภัณฑ์เบญญารัญแห่งนี้ค่ะก็ทำให้นึกถึงบรรยากาศยามเช้าในร้านกาแฟโบราณได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะตรงนี้นะคะเป็นร้านโกปีนะคะหรือว่ากาแฟโบราณนั่นเองค่ะเมื่อเราเข้ามานั่งตรงนี้นะคะทำให้นึกถึงบรรยากาศตอนเด็กๆค่ะที่เคยตามคุณปู่คุณย่านะคะไปทานกาแฟแบบนี้นะคะจะเห็นว่ามีทั้งชุดชานะคะที่วางอยู่บนโต๊ะแล้วก็อุปกรณ์ของการทำกาแฟโบราณต่างๆมากมายนะคะที่เก็บรวบรวมไว้ที่นี่นะคะทำให้หลายคนที่มาเที่ยวที่นี่นั้นได้หวนรำลึกถึงความหลังด้วยละค่ะ ก็โกปีจองนั่นค่ะ
นอกจากของเก่าของโบราณหาดูยากแล้วภายในพิพิธภัณฑ์นะคะยังได้จำลองชีวิตโลกใต้ทะเลมาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสความสวยงามใต้ท้องทะเลด้วยค่ะและโซนนี้มีหอยสังยักษ์ตัวสีขาวขนาดใหญ่จากประเทศออสเตรเลียเป็นจุดขายสำคัญด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะโซนนี้นะคะก็จะเป็นการจำลองชีวิตของโลกใต้ทะเลไว้นั่นเองนะคะจะเห็นว่ามีสัตว์ทะเลน้อยใหญ่มากมายนะคะรวมไปถึงหอยสังยักษ์จากประเทศออสเตรเลียด้วยค่ะ และโซนตรงนี้นะคะถ้าได้พาพ่อกับแม่มาเที่ยวนะคะก็คงจะชอบแน่เลยค่ะเพราะว่ามีทั้งในส่วนของแผ่นเสียงโบราณเป็นแผ่นเล็กนะคะแล้วก็นี่ด้านหน้าขวัญเลยค่ะเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงโบราณนะคะก็มีให้ชมที่นี่ด้วยนะคะแล้วก็จะมีทีวีโบราณหลากหลายรุ่นเลยล่ะค่ะที่มีเก็บสะสมไว้ที่นี่แล้วก็มีเนี่ยค่ะตู้คาราโอเกะนะคะซึ่งเป็นตู้โบราณนั่นเองค่ะแล้วก็แผ่นกรอฟิล์มนะคะเมื่อเข้ามาโซนนี้ทำให้นึกถึงเรื่องของความบันเทิงสมัยโบราณนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อเรามาเยือนพิพิธภัณฑ์เบญญารัญสำหรับคนรุ่นเก่าอาจจะเหมือนได้ย้อนอดีตกลับไปสัมผัสบรรยากาศในอดีตอีกครั้งหนึ่งแต่สำหรับเด็กรุ่นใหม่อาจจะแปลกตากับสิ่งที่พบเห็นค่ะเพราะที่นี่มีอุปกรณ์ของใช้ที่แปลกตาจากในยุคปัจจุบันหลายอย่างค่ะเป็นพิพิธภัณฑ์ของเก่าที่ทรงคุณค่ามากจริงๆค่ะ
ตรงนี้นะคะเป็นโซนของไหโบราณนะคะจะมีไหโบราณแปลกตามากมายนะคะแล้วก็มีชุดถ้วยชากาแฟโบราณนะคะและด้านหน้าขวัญตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่างอาบน้ำดินเผาของคนจีนโบราณนะคะมีอายุหนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจานกระเบื้องโบราณค่ะอายุกว่าห้าร้อยปีแล้วนะคะก็จะเป็นชุดชามเครื่องปั้นดินเผานะคะ
วันนี้ต้องบอกว่าขวัญตื่นตาตื่นใจกับของเก่าของโบราณหลายชิ้นที่ได้พบเห็นมากค่ะเพราะของบางชิ้นเก่ามากมีอายุเกือบสองร้อยปีบางชิ้นก็ห้าร้อยปีมาแล้วค่ะ และเมื่อขวัญเดินชมภายในพิพิธภัณฑ์มาเรื่อยๆก็มาสะดุดกับมุมนี้ค่ะ โรงภาพยนตร์เบญญารัญนั่นเองค่ะ
มุมตรงนี้ขวัญชอบมากเลยค่ะเพราะว่าเป็นมุมที่มีการจำลองโรงภาพยนตร์เอาไว้ที่นี่นะคะเมื่อเข้ามาก็จะเห็นว่านี่ค่ะมีตัวอย่างหนังอยู่หลากหลายเรื่องทีเดียวค่ะซึ่งแต่ละเรื่องนั้นก็ไม่เคยดูนะคะแต่ว่าตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องจำหน่ายตั๋วนะคะเราก็สามารถที่จะมาซื้อตั๋วตรงนี้ได้ค่ะตั๋วหนังที่หนึ่งค่ะ และตรงนี้นะคะถือว่าเป็นมุมที่อยู่เบื้องหลังการฉายหนังนั่นเองนะคะ ข้างๆขวัญตรงนี้ค่ะเรียกว่าเครื่องฉายภาพยนตร์นะคะซึ่งปัจจุบันนะคะก็หาดูยากมากเลยล่ะค่ะนี่แหละค่ะก็จะมีฉายไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีภาพส่งไปที่จอด้านหน้านะคะในนี้ก็จะมีในเรื่องของไมค์ภาพยนตร์ด้วยล่ะค่ะเป็นไมค์ภาคนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของบทภาพยนตร์ค่ะก็จะเป็นบทที่จะให้ภาคตามนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีเครื่องอ่ามีเลนส์ถ่ายภาพยนตร์แล้วก็ในส่วนที่กรอฟิล์มภาพยนตร์ด้วยค่ะ
เอาละค่ะ หลังจากที่เราซื้อตั๋วหนังกันแล้วนะคะ รวมทั้งไปดูเบื้องหลังอุปกรณ์ที่ใช้ในการฉายหนังกันมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในโรงหนังกันบ้างค่ะ โดยเฉพาะบริเวณนี้นะคะ จะมีโรงภาพยนตร์ไทยโบราณ หรือโรงถ่ายหนังแบบสมัยเก่าที่หาชมได้ยากแล้วในสมัยนี้นะคะ จัดแสดงไว้ให้ชมภายในพิพิธภัณฑ์เบญญารัญด้วยค่ะ ไปดูกันว่าโรงหนังเก่าแตกต่างจากโรงหนังในปัจจุบันอย่างไรบ้างค่ะ
โรงภาพยนตร์เบญญานะคะ มาดูหนังกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ ว้าวมีเก้าอี้ด้วย อยู่แถวที่นี่ค่ะ ยี่สิบหก ค่ะ ในนี้นะคะก็จะมีการจำลองที่นั่งสมัยเก้าอี้สมัยก่อนที่สำหรับดูหนังนะคะ ด้านหน้าจะเป็นจอภาพยนตร์นะคะ วันนี้เราจะดูในเรื่องของจำปาทองค่ะ มุมนี้นะคะเป็นการจำลองร้านตัดผมโบราณนั่นเองค่ะ จะเห็นว่ามีทั้งอุปกรณ์ของการตัดผมมากมายนะคะ เนี่ยค่ะร้านตัดผมตู้ที่สี่ก็จะเห็นว่ามีทรงผมให้เลือกด้วยนะคะว่าจะเป็นทรงผมทรงไหนนะคะ ก็มีกระจกแล้วก็รวมถึงมีเก้าอี้ตัดผมโบราณไว้ให้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะ อย่างที่บอกนะคะว่าภายในพิพิธภัณฑ์เบญญารัญแห่งนี้มีเรื่องราวความทรงจำในอดีตมากมาย หลากหลายเรื่องราวที่น่าจดจำและสร้างความประทับใจ เมื่อเราได้หวนนึกถึงภาพความสุขในอดีตที่ไม่อาจเอากลับคืนมาได้ค่ะ แต่ในวันนี้คุณรณชัยจินดาพลนะคะ ได้สานฝันให้ใครหลายคนที่มีอดีตที่สวยงาม ได้รำลึกถึงความงดงามนั้นอีกครั้งหนึ่ง พร้อมๆกับการเนรมิตให้ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ของคนรุ่นหลังได้ศึกษาถึงรากเหง้าความเป็นชาว Andaman และที่สำคัญในอนาคตคุณรณชัยมีแนวความคิด ที่ทำให้ที่นี่นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียด้วยค่ะ
ด้านหน้าขวัญนะคะ คือโต๊ะทำงานสมัยโบราณนั่นเองค่ะ จะมีโต๊ะตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็มีแฟ้มเอกสารค่ะ ลูกคิดแล้วก็โทรศัพท์นะคะ รวมถึงนี่ค่ะ ทุกโต๊ะก็จะมีเครื่องพิมพ์ดีดนะคะ แทนคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องพิมพ์ดีดโบราณ เครื่องคิดเลขโบราณนะคะ และอุปกรณ์สำนักงานโบราณด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้โบราณแล้วก็เป็นตู้เซฟนะคะ เหมือนที่เราดูในหนังในละครนะคะ จะเห็นว่าเราไปเจอกรุสมบัตินะคะ ก็จะมีอย่างนี้แหละค่ะ จะมีตู้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้ที่มีความเก่าแล้วก็ความขลังมากเลยล่ะค่ะ
นอกจากนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วในแต่ละวันพิพิธภัณฑ์เบญญารัญจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแวะมาเยี่ยมชมของเก่าของโบราณอันทรงคุณค่าเป็นจำนวนมากค่ะ เพราะในพื้นที่ตำบลคลองเคียนในปัจจุบันมีแหล่งท่องเที่ยวสวยงามสร้างชื่อให้กับตำบลในหลายจุดและมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวเพิ่มขึ้นวันละ สองร้อยถึงสามร้อย คนค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะครับ สถานที่ท่องเที่ยว หลายๆแห่งในตำบลคลองเคียน และก็พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีนักท่องเที่ยว มาเยอะนะครับวันหนึ่งประมาณ สองถึงสามร้อย คนต่อวันซึ่งลงอ่าว phangnga แล้วก็ไปดูที่ที่ผมบอกเมื่อกี้คือสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศก็มีเกาะละวะใหญ่เกาะพนักเกาะห้องซึ่งอยู่ในพื้นที่ของตำบลคลองเคียนพอหลังจากนั้นเขาก็ขึ้นมาชมพิพิธภัณฑ์เบญญารัญแห่งนี้นะก่อนจะเดินทางเข้าภูเก็ตครับ ที่ท่องเที่ยวต่างๆที่มีอยู่ในตำบลคลองเคียนนั้นสามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้ และนอกเหนือไปจากนั้นก็คือในเรื่องของอาหารทะเล ซึ่งเรามีอาหารทะเลที่สดนะครับและก็ เขาเรียกสะอาดปลอดสารพิษด้วยเพราะว่าอาหารที่นี่นะครับถือว่าเป็น เป็นคล้ายๆว่าครัว นะของอาหารนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเอาวัตถุดิบไม่ว่ากุ้งหอยปูปลาเนี่ยส่งจังหวัดภูเก็ต นะครับนอกนั้นก็คือ เราทำมาค้าขายในพื้นที่นะครับนี่คือสิ่งสิ่งที่เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดสนใจและนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วประทับใจก็คือในเรื่องของอาหารทะเลด้วยครับ
ภายในพิพิธภัณฑ์นั้นนะคะยังมีอีกหลายมุมที่น่าสนใจทั้งกลุ่มเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องยาแผนโบราณกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ชนิด กระต่ายขูดมะพร้าวหรือว่าเหล็กขูดของภาคใต้นะคะที่ใช้เป็นเครื่องมือสำหรับขูดมะพร้าวอุปกรณ์บดยาเตารีดเหล็กโบราณค่ะ และในสมัยก่อนในอดีตนะคะไม่มีไฟฟ้าใช้กลางคืนต้องจุดตะเกียงค่ะที่นี่จึงมีทั้งตะเกียงรั้วตะเกียงเจ้าพายุและตะเกียงน้ำมันก๊าซไขไส้นะคะทำให้หลายคนนะคะได้ย้อนไปคิดถึงวันวานในยามค่ำคืนนะคะที่ผู้ใหญ่ก็นั่งสนทนารวมถึงนั่งทำงานกันนะคะเด็กๆก็ฟังนิทานบ้างทำการบ้านบ้างท่ามกลางแสงไฟจากตะเกียงนั่นเองค่ะ
ตรงนี้นะคะเป็นตะเกียงเจ้าพายุนะคะหรือว่าเป็นตะเกียงโบราณนะคะในสมัยก่อนค่ะไม่มีไฟฟ้าใช้เหมือนในปัจจุบันนะคะคนโบราณก็นี่แหละค่ะนำตะเกียงเจ้าพายุนี่แหละค่ะมาใช้เพื่อให้แสงสว่างในยามค่ำคืนนั่นเองนะคะวิธีใช้ก็จะมีไส้อยู่ด้านในแล้วก็จะมีเติมน้ำมันก๊าซนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะขวัญเชื่อเหลือเกินค่ะว่าคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันหลายคนฝันอยากจะกลับไปสัมผัสบรรยากาศวิถีชีวิตของคนรุ่นก่อนๆในอดีตที่เคยงดงามและมีแต่เรื่องราวความทรงจำสวยงามให้จดจำดูบ้างสักครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่อยากจะรู้ว่าชีวิตในอดีตเป็นอย่างไรนะคะก็สามารถที่จะมาดูได้ที่พิพิธภัณฑ์เบญญารัญแห่งนี้ค่ะ เพราะที่นี่มีของเก่าของใช้โบราณตั้งแต่สมัยอดีตตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเรานะคะที่ใช้กันมาแล้วก็มีการสะสมจนกลายเป็นของที่มีค่าแบบไม่สามารถประเมินค่าได้จริงๆค่ะ
โอ้โห ห้องนี้อลังการมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นรันเวย์สนามบินภูเก็ตในอดีตนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นผู้ก่อสร้างขึ้นมานะคะ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะคะ ญี่ปุ่นก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงครามโลกไปค่ะ ตรงนี้ก็เป็นการจำลองให้เห็นรันเวย์ในอดีตนั่นเองค่ะ อลังการมากเลยค่ะ มีเครื่องบินด้วยนะคะ
อาคารแห่งนี้ค่ะเป็นไฮไลท์สำคัญอีกจุดหนึ่งของพิพิธภัณฑ์เบญญารัญนะคะเพราะว่าเป็นอาคารที่จะแสดงอุปกรณ์สี่เหล่าทัพรวมถึงรันเวย์เครื่องบินสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
คุณผู้ชมคะในโซนนี้นะคะ เมื่อเราเข้ามาชมนอกจากได้เห็นอากาศยานที่ปลดประจำการหรือว่าเครื่องบินเก่าแล้วนะคะ ก็จะมีชุดของทหารบกทหารอากาศมากมายนะคะ รวมไปถึงอาวุธหลากหลายด้วยค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถเที่ยวชมได้ทุกวันค่ะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะโดยการเดินทางใช้เส้นทาง phangnga โคกลอยนะคะหรือว่าโคกลอย phangnga ค่ะเลี้ยวเข้าเส้นทางบ้านหล่อยุงคลองเคียนนะคะประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรพิพิธภัณฑ์จะอยู่ที่บ้านตีเต๊ะจะถึงก่อนอบต.คลองเคียนนะคะประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรค่ะ และอยู่ห่างจากจุดชมวิวเสม็ดนางชีแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังได้รับความนิยมเป็นจุดชมวิวมุมสูงที่สวยงามของตำบลคลองเคียนเพียง เก้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
ผมในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองเคียนพี่น้องประชาชนชาวตำบลคลองเคียนนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศให้มาเที่ยวตำบลคลองเคียนว่าเพราะว่าตำบลคลองเคียนเหมือนอย่างที่ผมบอกมีครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลที่สดนะและก็ปลอดสารพิษด้วยนะและก็นอกนั้นก็คือมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับทั้งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศและก็สถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับนี่ก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับ นักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัด phangnga เองหรือจังหวัดใกล้เคียงเช่นภูเก็ตกระบี่นะก็ให้มาท่องเที่ยวที่ตำบลคลองเคียนนะครับชาวตำบลคลองเคียนยินดีต้อน